และเมื่อช่วงค่ำวันนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยก็เป็นประธานปล่อยขบวนรถโดยสารนำประชาชนเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมกำชับให้เข้มงวดมาตรการความปลอดภัยค่ะ ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเลยนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถโดยสารเพื่อนำประชาชนชาวจังหวัดเลยเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยจังหวัดเลยให้ความสำคัญสูงสุดกับความปลอดภัยของประชาชนผู้ร่วมเดินทางจึงได้กำหนดมาตรการเข้มงวดได้แก่การตรวจสภาพรถโดยสารทุกคันโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดเลยเพื่อให้มั่นใจว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ระบบเบรกระบบไฟส่องสว่างยางและอุปกรณ์นิรภัยมีความสมบูรณ์ไม่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และการประชุมชี้แจงพนักงานขับรถและพนักงานประจำรถเพื่อกำชับมาตรการด้านความปลอดภัยกฎระเบียบในการขับขี่การควบคุมความเร็วการตรวจเช็คผู้โดยสารและแนวทางการปฏิบัติในกรณีฉุกเฉินสำหรับการเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครั้งที่หนึ่งนี้มีประชาชนร่วมเดินทางจำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบคนใช้รถโดยสารจำนวนยี่สิบห้าคันซึ่งจังหวัดเลยนะคะกำหนดจัดการเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพจำนวนสี่ครั้งครั้งละเจ็ดร้อยห้าสิบคนรวม สามพัน คนค่ะ